เขาขีดมันพ่อยิ่ง ได้ลงมา 80 โตกับเรา นกปิวเด้ นกปิว ไอ้มาด้านไอ้กดกว่า ที่ตามหลอกบอก เพื่อนั่นแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นหว่านแหกันเนาะจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระสาธารณะนะจ้ะ เพราะว่าบ่ได้เก็บเงินเนาะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ
บ่ทันเหรอ ผมถามก่อนเลยนี่ กูได้แบกยังมาบัดนี้ ตามบ้านนกผมแม่เลย เอาบ่อนมานี่
บรรยากาศดีดีพี่น้อง ปลาหลายคัก กลับแล้วติ บ่ ถามซื่อๆ ไหนปลาอยู่ไส เนี่ย น้ำไหล สวย โอ้